ทางชีวิต Podcast Podcast ที่จะมอบข้อคิด ความหวัง และกำลังใจ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า
คุณผู้ฟังคะในสังคมของเราในปัจจุบันนี้นะคะก็ได้เจริญก้าวหน้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะประชากรของโลกก็ได้เพิ่มจำนวนมากขึ้น ปัญหาและก็สถานการณ์ต่างๆที่เข้าสู่ชีวิตของเรานั้นอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่านะคะ และบางท่านก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความยากลำบากหรือบางคนนะคะอาจจะเจอปัญหาด้านของสุขภาพกำลังเจ็บป่วยหรือว่าต้องดูแลคนที่เจ็บป่วยในครอบครัวของเราอยู่นะคะอาจจะกำลังท้อใจกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเรา คุณผู้ฟังคะการที่เราจะได้เรียนรู้ถึงเรื่องของความห่วงใยของพระเจ้าและความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรานั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะคะวันนี้ดิฉันก็อยากจะนำเรื่องราวความห่วงใยของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรามาหนุนใจคุณผู้ฟังค่ะ เมื่อเราได้รู้ว่าพระเจ้าทรงเฝ้ามองดูชีวิตของเราแล้วก็ดูแลความต้องการของเราแล้วก็ไม่ควรนะคะที่เราจะวิตกกังวลหรือว่าเดือดร้อนหรือว่าหวาดกลัวกับ อนาคตอีกต่อไปนะคะเพราะว่าพระเจ้าทรงรู้ถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เรากำลังเผชิญอยู่เพราะฉะนั้น เราสามารถไว้วางใจในพระองค์ได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะเวลาที่เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเราจะเห็นนกจำนวนมากมายที่โบยบินไปไปมามาหรือว่าบางตัวก็เกาะอยู่ตามกิ่งไม้หรือว่าเกาะอยู่ที่หน้าต่าง คุณผู้ฟังชอบนกไหมคะ หลายๆท่านอาจจะตอบว่าชอบนะคะหรือบางท่านก็อาจจะชอบมองดูดอกไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ป่าหรือว่าดอกไม้ริมทางหรือว่าแม้แต่ดอกกุหลาบนะคะคงจะมีคุณผู้ฟังหลายๆคนที่ตอบว่าชอบดิฉันเองก็ชอบเช่นเดียวกันนะคะ พระเยซูก็ได้หยิบยกในเรื่องของนกในอากาศแล้วก็ดอกไม้ที่อยู่ที่ทุ่งนามาสอนพวกสาวกของพระองค์ตลอดจนผู้ที่มาฟังคำสอนของพระเยซูนะคะ พระองค์ได้เรียกผู้ที่ติดตามพระองค์ไปมานั่งอยู่รอบๆแล้วก็ทรงสอนพวกเขานะคะ พระองค์ตรัสว่าอย่าเป็นห่วงว่าจะเอาอะไรกินจะเอาอะไรดื่มแล้วก็จะเอาอะไรสวมใส่จงมองดูนกในอากาศสิ มันเคยเดือดร้อนว่าจะหาอะไรกินหรือเปล่าไม่เคยแน่นอนค่ะเพราะว่าพระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์คอยดูแลอยู่เสมอ พระเยซูก็ได้พูดถึงเรื่องของนกไว้นะคะว่าถ้าพระเจ้าไม่อนุญาต แม้แต่นกสักตัวหนึ่งนะคะ นกกระจาบค่ะ ตัวเล็กๆสักตัวหนึ่งจะตกลงถึงดินก็ไม่ได้ คุณผู้ฟังคะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ นกกระจาบจะมีขนาดแค่ สองถึงสี่ นิ้วเท่านั้นเองนะคะ นกกระจาบจะเป็นนกตัวที่เล็กมากๆ ถึงแม้ว่ามันจะตัวเล็กแค่ไหน ทุกครั้งที่มันตกลงถึงดิน พระเจ้าทรงรู้ค่ะ และก็ยังมีนกอีกมากมายในโลกนี้ พระเจ้าก็ทรงเป็นผู้ดูแล ยิ่งกว่านั้นนะคะ พระเจ้าได้ทรงห่วงใยชีวิตของมนุษย์เราทุกๆคนค่ะ ซึ่งมนุษย์เราก็ประเสริฐยิ่งกว่านกมากนะคะ พระเจ้าก็จะเป็นผู้ดูแล และเป็นผู้อุปถัมภ์เหนือชีวิตของเราด้วย พระเยซูได้ตรัสเอาไว้นะคะว่า ชีวิตของเรานั้นมีค่ายิ่งกว่านกกระจาบหลายตัวเสียอีก และพระเจ้าทรงห่วงใยเราทุกๆคนค่ะ แต่ก็มีบางครั้งนะคะที่เรารู้สึกกระวนกระวายถึงบางสิ่งบางอย่างค่ะ และก็สิ่งที่เราวิตกกังวลนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับเราด้วย คุณผู้ฟังคะ ทำไมเราถึงวิตกกังวลนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นสำหรับอนาคต บางครั้งนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าเรามีไม่เหมือนกับที่คนอื่นเขามีนะคะ เมื่อดูคนอื่นเขามีเสื้อผ้าสวยๆสวมใส่ มีรองเท้าดีๆ หรือแม้แต่มีกระเป๋าที่มีราคาแพงๆใช้ แต่ว่าเมื่อหันมาดูตัวเองนะ ไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย ทำให้เรารู้สึกมีความทุกข์ มีความกังวล แล้วก็น้อยเนื้อต่ำใจนะคะ พระเยซูได้ตรัสกับสาวกของพระองค์ว่า ดูดอกไม้เหล่านี้สิ มันงอกงามเจริญขึ้นโดยที่ไม่ต้องตกแต่ง หรือว่าไม่ต้องแต่งเติมอะไรเลย เพราะว่าพระเจ้าทรงดูแล แล้วก็ห่วงใยดอกไม้เหล่านั้น เรามีความสำคัญและก็มีค่ามากนะคะ มากกว่าดอกไม้ที่อยู่ตามทุ่งนา คุณผู้ฟังอาจจะคิดว่า เอ๊ะ แล้วเราจะหาเสื้อผ้าสวยๆมาจากไหน หรือว่าจะหาอาหารที่ไหนมารับประทาน แต่พระเจ้าทรงรู้นะคะ พระองค์อาจจะมีแผนการให้ใครสักคนหนึ่งค่ะ เอาอาหารหรือว่าเอาเสื้อผ้ามาให้เราก็ได้ เราสามารถที่จะเป็นเครื่องมือของพระเจ้าได้ค่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้ที่จะขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงรักและก็ห่วงใยชีวิตของเราอยู่เสมอ อย่าวิตกกังวลสิ่งทิ้งเหล่านั้นนะคะ ทีนี้เราลองมาดูเส้นผมบนศีรษะของเราดูนะคะ ถ้าเราจะลองนับเส้นผมทีละเส้นทีละเส้น เพื่อจะรู้ว่าบนศีรษะของเรานั้นมีผมสักกี่เส้นนะคะ คุณผู้ฟัง ก็คงจะเป็นสิ่งที่ยากมากทีเดียวนะคะ แต่พระเจ้าทรงทราบค่ะว่าเราแต่ละคนนั้นมีเส้นผมบนศีรษะทั้งหมดกี่เส้น เป็นเรื่องอัศจรรย์นะคะ ถ้าพระเจ้าทรงรู้จักเรามากขนาดนี้แล้ว ก็แสดงว่าพระองค์ทรงดูแลและก็ห่วงใยชีวิตของเราแน่นอนค่ะ ดังนั้นเราก็ไม่ควรที่จะกังวลถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกนะคะ เพราะว่าพระเจ้าทรงห่วงใยเรานั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะ บางครั้งเราก็มีความวิตกกังวลกับสิ่งที่ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราต้องการเปลี่ยนมากแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบางคนนะคะ เกิดมาตัวสูง บางคนเกิดมาเตี้ย หรือบางคนเกิดมาผิวขาว บางคนผิวดำ ความกังวลแบบนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยค่ะ คุณผู้ฟัง กังวลไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ไม่ทำให้อะไรดีขึ้นนะคะ พระเจ้าทรงรักเราทุกๆคนค่ะ ไม่ว่าแต่ละคนจะมีลักษณะอย่างไรก็ตาม เพราะว่าพระองค์เป็นผู้สร้างเราทั้งหลายให้มีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ พระเจ้าทรงรักทุกคนค่ะ ไม่ว่าเราจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ พระเจ้าก็ทรงรักและก็ห่วงใยเรา อย่างพระคำของพระเจ้าบอกว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ค่ะ เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ใจมากนะคะ ที่พระเจ้าทรงเฝ้าห่วงใยชีวิตของเราอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเราจะไม่วิตกกังวล หรือว่าจะไม่หวาดกลัวต่ออนาคตที่จะมาถึงชีวิตของเราอย่างแน่นอนค่ะ
ทางชีวิต Podcast Podcast ที่จะมอบข้อคิด ความหวัง และกำลังใจ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า